ของเรานะครับ วันนี้เราอยากจะพูดถึง สำรวจพระคัมภีร์เล่มหนึ่งก็คือโยชูวา โยชูวาเป็นพระคัมภีร์ซึ่งซึ่ง ข้าวก้าวข้ามจาก จากดินแดนที่เป็นที่เป็นถิ่นทุรกันดาร เข้าสู่ คานาอัน เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากว่าพระคัมภีร์พูดถึงเรื่องการนมัสการไว้อย่างไรบ้าง ดูเหมือนว่าดูเหมือนว่า สมัยโมเสสมีสงครามไม่กี่ครั้งเองแต่ว่า สมัยของโยชูวาเป็นการศึกสงครามตลอด การสงครามของ ของอิสราเอลในช่วงนี้เป็นสงครามที่หนัก มากแต่ว่า เราก็เห็นว่าชัยชนะอยู่พวกเขาตลอด แต่ไม่ใช่มีชัยชนะอย่างเดียว บางครั้งพระเจ้าก็ให้บทเรียนแห่งความพ่ายแพ้ในเขาด้วยเมื่อเขาทำบาปเช่นบาปของอาคารถ้าเราไปอ่านในในโยชูวาบทที่เจ็ดบทที่แปดก็เห็นบาปของอาคารเป็นบาปซึ่ง ซึ่งเป็นกบฏที่เกิดขึ้นในชนชาติอิสราเอลเป็นความโลภเป็นการกราบไหว้รูปเคารพ ดังนั้นพระเจ้าก็ให้ชนชาติอิสราเอลพ่ายแพ้ในเวลานั้น แต่เมื่อเขาตั้งต้นใหม่เขากลับใจใหม่ชัยชนะก็กลับคืนมาสู่ชีวิตของเขา โยชูวาใช้เวลานำกองทัพถึงเจ็ดปีเพื่อจะ มีชัยชนะเจ็ดเผ่า ที่อยู่ในคานาอันในเวลานั้น พี่น้องเลขเจ็ดเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากแปลกจริงๆเลย ไม่มันจะเป็นบังเอิญหรือไม่บังเอิญก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่เป็นเรื่องที่แปลกมากที่เลขเจ็ดเป็นสิ่งที่ถูกใช้ในโยชูวาตลอด เช่นเช่น ชนชาติอิสราเอล ไปล้อม กำแพงเยริโคเดินล้อมกี่วัน เจ็ดวันเจ็ดวันแล้วในวันที่เจ็ดให้เดินกี่รอบเจ็ดรอบในในรอบที่เจ็ดให้ ให้เป่าแตรแล้วให้โห่ร้องสรรเสริญพระเจ้า เจ็ดหมดเลยยิ่งกว่านั้นอีก ปุโรหิตที่เป่าแตรในกี่คน เจ็ดคน ใช้ปุโรหิตเจ็ดคน ดังนั้นมีแตรเจ็ดคันปุโรหิตเจ็ดคน เลขเจ็ดหมดเลยไหม เลขเจ็ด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  พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทำอะไรไม่ได้แบบ แบบบังเอิญนะแต่กำหนดไว้หมด พระองค์เป็นกำหนดไว้หมดเลขเจ็ดเป็นเลขที่ถูกกำหนดไว้แล้ว เป็นเลขที่เป็นเป็นความครบถ้วนเป็นเลขของพระเจ้าเป็นเลขของความยิ่งใหญ่เป็นเลขของความสมบูรณ์แบบ เลขเจ็ด ดังนั้น ชนชาติอิสราเอลก็เป็นเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์ต่างๆที่อยู่ใน โลกนี้เขาก็ดำเนินชีวิตในในโยชูวาเราก็เห็นการศึกสงครามตลอดเวลา เพื่อจะครอบครองดินแดนแห่ง พันธสัญญาของพระเจ้า ใช่ไหมครับพระเจ้าสัญญากับชนชาติของพระองค์ไว้ว่าพระองค์จะทำ อะไรบ้าง ดังนั้นชนชาติอิสราเอลในช่วงโยชูวาจึงเป็นจึงเป็น ช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าเขาได้รับชัยชนะตลอด และสิ่งที่ตามมาในชัยชนะก็คือ การ ทุ่มเทการออกแรงเหนื่อยผมเชื่อว่าชนชาติอิสราเอลไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนเลย เป็นเจ็ดปีที่เหนื่อยมากแต่เป็นเจ็ดปีที่เป็นประสบการณ์แห่งชัยชนะในพระเจ้า นี่คือสิ่งที่สิ่งที่เป็นเหมือนกับเส้นชัย ที่เขาได้เข้าไปสู่เส้นชัยแล้ว ชีวิตคริสเตียนก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันมันจะมีเส้นชัยอยู่ในชีวิตของเราอะไรคือเส้นชัยที่เราอยากจะเห็น อะไรคือสิ่งที่เป็น เป็นเหมือนสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราเห็นเป็นคำสัญญาของพระเจ้าที่มีอยู่ในชีวิตของเรา ในแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคน ไม่มีใครได้สิ่งนั้นมา โดยไม่ต้องจ่ายราคาแต่อย่างใด ไม่มีใครได้การที่จะเป็นนักเทศน์ที่พระเจ้าทรงเจิมได้โดยไม่ต้องจ่ายราคา ไม่มีคนใดที่จะเป็นนักดนตรีของพระเจ้า ที่มีการเจิมของพระเจ้าได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายราคาแต่อย่างใด ไม่มีใครที่อยากเป็นผู้นำนมัสการ และไม่ต้องจ่ายราคาแต่อย่างใด ไม่มีใครตั้งใจอยากจะเป็นนักร้องของพระเจ้าที่มีการเจิมของพระเจ้าและไม่ต้องจ่ายสิ่งใด คนของพระเจ้าแม้มีพันธสัญญาแม้มีคำสัญญาแม้มีนิมิตเขาต้องจ่ายเพื่อสิ่งนั้น นี่คือชนชาติอิสราเอลที่เป็นเหมือนตัวแทนของชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนที่นี่ ถ้า อยากจะมีประสบการณ์กับพระเจ้าคุณจำเป็นจะต้อง จ่ายราคา จ่ายราคาออกไป นี่คือ สิ่งที่เราได้เห็นในโยชูวาท่านก็อยากหนุนน้ำใจพวกเราว่า พระเจ้าไม่อยากให้เราเป็นคนเกียจคร้านเอาแต่นั่งอธิษฐานอย่างเดียว แล้วจะได้สิ่งนั้น เป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะเอาแต่อธิษฐานอธิษฐานอธิษฐานแล้วไม่ทำอะไร เป็นนักอธิษฐาน บีบบังคับพระเจ้าในการอธิษฐานอดอาหารอธิษฐาน ในเวลาเดียวกันก็ถือว่าเป็นการลดความอ้วนไปด้วยภายในตัว ดังนั้นผมอยากจะบอกว่า พระเจ้าไม่ต้องการให้เราเป็นคนที่อธิษฐานอย่างนั้น แต่อยากให้เราเป็นคนที่ลุกขึ้นมาแล้วก็ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อนิมิตนั้นด้วยเหมือนกัน นั้นถ้าคุณอ่านโยชูวาคุณจะสนุกมากถ้าคุณเป็นคนที่มีชีวิตที่ที่ต่อสู้ตลอด ถ้าคุณเป็นคนที่เป็นนักบริหารเป็นผู้บุกเบิก คุณจะชอบพระคัมภีร์โยชูวาเพราะว่าได้พูดถึงการต่อสู้ตลอดเวลาการบริหารงานในฐานะที่เพื่อจะได้มาซึ่งดินแดนที่พระเจ้าจะให้กับเรา นั่นก็อยากหนุนน้ำใจเราไปอ่านโยชูวา โบสถ์เราก็เทศนาโยชูวาหมดแล้วผมไม่รู้ว่าจะมีเทปให้เราฟังหรือเปล่าแต่ว่าพระคัมภีร์โยชูวาเป็นเรื่องที่สนุกมากเพราะเราได้เห็นจริงๆว่าโอ้มนุษย์เนี่ยพระเจ้าอดทนกับมนุษย์มากจริงๆเลยพระเจ้าอดทนไอ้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 คนคนของพระเจ้าเนี่ยเหลือเกินเลย แม้เขานมัสการพระเจ้าอยู่แต่พระเจ้าก็ ก็ยังเตือนเขาตลอดเวลาว่าอย่าไหว้รูปเคารพนะ มันน่าแปลกก็คือว่า ชนชาตินี้เป็นชนชาติที่เป็นทาสเขาในอียิปต์แต่เชื้อของอียิปต์มันติดตัวเข้ามาตลอดแม้ว่าเดินในถิ่นทุรกันดารตายเมื่อเท่าไหร่ก็ยังติดอยู่อีกก็ยังติดอยู่อย่างนั้น แกะไม่ออก เป็นคนที่เข้าไปในคานาอันก็ยัง มีเชื้อทั้งอียิปต์และรับเชื้อใหม่ก็คือเชื้อคานาอันอีกด้วย มันแปลกมากดังนั้นในในชนชาติเดียวมันมีสามเชื้อก็คือเชื้อที่รักพระเจ้าอยู่และยังติดคานาอันยังติดอียิปต์มาอีกต่างหาก ชีวิตเราก็เหมือนกันหลายครั้งเราดำเนินชีวิตกับพระเจ้า เราก็เราก็เป็นนักธุรกิจไอ้เชื้อของนักธุรกิจมันเข้ามาในชีวิตของเราในการเดินกับพระเจ้าด้วย บางทีเราก็เป็นคนที่รักพระเจ้าอยู่นะแต่มีบางอย่างในชีวิตของเราที่พระเจ้าใช้เราไม่ได้เต็มขนาดเหมือนกัน เพราะว่ามันเราติดอยู่กับโลกมีบางอย่างมาเข้ามาในในชีวิตของเรา ทำให้เราไม่สามารถที่จะรับใช้พระเจ้าได้จริงๆทำให้พระเจ้าก็ต้องใช้วิธีอื่นมาเตือนสติเรา ถ้าเราเปิดในในโยชูวาบทที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ข้อสิบสี่ถึงสิบห้า โยชูวายี่สิบสี่ ข้อสิบสี่ สิบห้าบอกว่า เหตุฉะนั้นจงยำเกรงพระเจ้าและปรนนิบัติพระองค์ด้วยความจริงใจและด้วยความซื่อสัตย์ จงทิ้งพระเหล่านั้นซึ่งบรรพบุรุษของท่านได้เคยปรนนิบัติที่ฟากตะวันออกของแม่น้ำและในอียิปต์เสียและท่านทั้งหลายจงปรนนิบัติพระเจ้า ถ้าท่านไม่เต็มใจที่จะปรนนิบัติพระเจ้าท่านทั้งหลายจงเลือกเสียในวันนี้ว่าท่านจะปรนนิบัติผู้ใดจะปรนนิบัติพระซึ่งบรรพบุรุษของท่านปรนนิบัติอยู่ในท้องถิ่นฟากตะวันออกของแม่น้ำยูเฟรติสหรือของคนอโมไรต์ในแผ่นดินซึ่งท่านอาศัยอยู่แต่ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวข้าพเจ้าเราจะปรนนิบัติพระเจ้า นี่คือสิ่งที่ แปลกมากชนชาติอิสราเอลมีเชื้อตั้งแต่อียิปต์มาน่ะติดมาจากปู่ย่าตายายออกมาตลอด มาอยู่กับคนอโมไรต์ก็ติดเชื้อเขามา มาอยู่กับคนอะไรก็ก็คือใกล้ใครไม่ได้ ใกล้ใครก็รับอิทธิพลเขามาหมดในชีวิต แปลกมาก เราน่าจะมีเอกลักษณ์ในชีวิตของเราที่คนอื่นจะรับอิทธิพลชีวิตของเราไปแต่เรากลับเป็นคนที่รับอิทธิพลจากเขามาใส่ชีวิตของเรา ปัจจุบันก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันใน ยุคปัจจุบันเราก็มีอิทธิพลของอะไรเกมต่างๆบางคนติดเกม บางคนติด เอ็ม เอส เอ็น แชทอยู่ได้เป็นวันๆบางคนติดวิดีโอ ไปเช่าก็ได้ดูอยู่นั่นแหละบางคนติดหนังจีน หนังสือจีน บางคนติดนิยายทีวีเนี่ยตอนค่ำๆในทีวีเนี่ยกลิ่นเหม็นไปหมดในบ้าน เหม็นเน่าออกมาจากทีวีเต็มไปหมด ติด บางคนติด ใช่ไหมอีกหลายๆอย่างในชีวิตของเราที่อยู่ในสังคมข้างนอกภายโลกเนี่ยมันติดเข้ามาในชีวิตเราเราก็อยู่กับมัน บางคนก็ติด สิ่งที่ไม่ควรติดใช่ไหมครับ ติดยา มีนะครับมี บางคนก็ติดอยู่กับสังคมภายนอก เขาใส่ เปิดดือก็เปิดดือเขาด้วย โอ้มีค่านิยมนี่ก็ไปเป็นค่านิยมของเขาไปหมด ก็ ลำบาก นี่คือชนชาติซึ่งโยชูวาในเวลานั้นก็เตือนเหมือนกันว่าท่านทั้งหลายต้องตัดสินใจวันนี้ว่าจะปฏิบัติใคร จะนมัสการใคร ซึ่งโยชูวาก็หนักใจ แต่โยชูวาก็ประกาศว่าส่วนข้าพเจ้าและ ครอบครัวข้าพเจ้าจะรับใช้พระเจ้า นี่คือจุดที่มาถึงเวลาแล้วที่เราต้องปฏิบัติพระเจ้าทั้งครอบครัวของเรา เวลาเราจะเลือกสามีเวลาจะเลือกภรรยาต้องเลือกที่เขาปรนนิบัติพระเจ้า ฉะนั้นทุกครั้งที่ผมให้โอวาทผมจะไม่ลืมเรื่องนี้ที่พูดบอกว่าทั้งสองเราต้องร่วมกันปฏิบัติพระเจ้า ไม่ใช่ปล่อยคนนึงไปนั่งรับใช้คนนั้นนั่งรอ อยู่นั่นแหละ อีกหน่อยก็เบื่อไปเองอ่ะเบื่อนั่งรออีกหน่อยก็ไม่มาหรอก ทั้งสองต้องปรนนิบัติพระเจ้าทั้งครอบครัวต้องปรนนิบัติพระเจ้าเมื่อมีลูกอีกหน่อยนะ พ่อพ่อปรนนิบัติพระเจ้าแม่ปรนนิบัติพระเจ้าลูกนั่งรอ มันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นวันหนึ่งข้างหน้า นั้นคำว่าครอบครัวของเราจะปรนนิบัติพระเจ้ามีความสำคัญมาก เราก็ต้องรู้จักที่จะ ตัดสินใจระหว่างสามีภรรยาต้องคุยกันก่อนว่าก่อนที่เราจะแต่งงานกัน เราจะทำอะไรแล้วรักษาสิ่งนั้นไว้ ใช่ไหมครับเพราะว่ามีความจำเป็นมากที่ ครอบครัวของเราต้องปฏิบัติพระเจ้าเป็นสิ่งที่โยชูวากำลังเตือนเพราะตอนนี้แก่แล้วเขาก็ก่อนที่พระเจ้าจะรับเขาไปโยชูวาก็มีโอกาสเตือนชนชาติอิสราเอลว่า ต้องปรนนิบัติพระเจ้าเป็นครอบครัวไม่ใช่คนเดียว ยกเว้นเราจะอยู่เป็นโสดคนเดียว ใช่ไหมครับแม้แต่ในข้อยี่สิบสามถ้าเราอ่านดู ข้อยี่สิบสามก็บอกว่า ท่านจึงกล่าวว่าเพราะฉะนั้นจงทิ้งพระอื่นซึ่งอยู่ในหมู่พวกท่านเสียและโน้มจิตใจของท่านเข้าหาพระยะโฮวาห์พระเจ้าของอิสราเอล โน้มใจของเราเข้ามา ที่นมัสการพยายามจะโน้มใจพวกเราออกมาจากโลกเพื่อจะมาอยู่ในชุมชนของพระเจ้า พยายามจะโน้มใจโน้มด้วยคำชักชวนโน้มด้วยกิจกรรมต่างๆโน้มใจของเขาเข้ามาสู่ทางของพระเจ้า นี่คือชุมชน กลุ่มแคร์ต้องรู้จักการโน้มใจคนเข้ามาสู่มันก็ต้องจัดวิธีซะ แทนที่จะปล่อยให้วันหยุดเขาไปทำอะไรกันก็ไม่รู้ก็โน้มใจเขาซะ หากิจกรรมให้เขาโน้มใจเขา ใช่ไหมครับโน้มใจเข้ามาสู่ทางของพระเจ้า เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราได้เห็นจากพระคัมภีร์โยชูวาว่า พระคัมภีร์อยากจะเห็นชีวิตของเราเป็นชีวิตที่อยู่กับพระเจ้าดำเนินชีวิตกับพระเจ้าตลอด แม้ว่าเราได้ สิ่งที่ พระเจ้าสัญญาไว้แล้วแต่การรักษาไว้นั้นก็ยากกว่าการที่ได้มาเสียอีก ชนชาติอิสราเอลกว่าจะได้คานาอันทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาเจ็ดปีเต็มๆก่อนที่จะได้มาใช้เวลาสี่สิบเอ็ดปี ด้วยความไม่เชื่อ สี่สิบเอ็ดปี แต่เวลาพระเจ้าจะให้ให้ภายในเจ็ดปีแต่หลังจากนั้น เวลาผ่านไปเราก็รู้ว่าชนชาติอิสราเอลไม่สามารถรักษาไปได้ เมื่อโยชูวาจากไป หลังจากโยชูวาไม่มี ตัวแทน เมื่อโมเสสสิ้นชีวิตมีโยชูวาแต่หลังจากโยชูวาไม่มีใครเหลือ จึงเกิดพระคัมภีร์ผู้วินิจฉัยเกิดขึ้น ซึ่งอยู่ในช่วงของการไม่มีคนปกครองดูแลทุกคนเป็นเอกเทศของตัวเองหมด แล้วไม่ไม่สามารถรักษาดินแดนไว้อีกต่อไป พี่น้องที่รัก การดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเราต้องรักษาชีวิตของเรา อย่าให้อิทธิพลมันเข้ามา อิทธิพลของโลกมันเข้ามาในชีวิตของเราจนเราไม่สามารถจะ ดำเนินชีวิตกับพระเจ้าอย่างมีชัยชนะได้ นี่คือสิ่งที่ที่ บอก เตือนชีวิตของเราไว้ วันนี้ไม่สำคัญ เท่ากับอีกสิบปีข้างหน้าเรายังรักษาชีวิตไว้และเติบโตขึ้นกับพระเจ้า ผมเห็นหลายคนที่ไม่อยู่แล้ว เพราะว่าเขาไม่สามารถรักษาชีวิตของเขาไว้ได้ มันจะมีหลายอย่างเข้ามาในชีวิตของเราเพื่อทำให้เรา สูญเสียการครอบครอง ต้องระมัดระวังชีวิต ดังนั้น สิ่งที่ทำได้คือโน้มใจของเราเข้ามาสู่ทางของพระเจ้า วิธีโน้มใจของเราก็คืออยู่ใกล้ชุมชนเข้าไว้ อยู่ใกล้ผู้นำเข้าไว้ แล้วคุณจะเดินไปด้วยกันเราจะไปด้วยกัน นี่เป็นสิ่งที่เราได้รับเรียนรู้จากโยชูวาอีกประการหนึ่งที่เราได้เรียนรู้จากโยชูวาก็คือ ในพระคัมภีร์โยชูวามีบทเรียนของ Power of Praise อยู่ที่นั่น เป็นเรื่องหนึ่งที่อยู่ในพระคัมภีร์ที่เกี่ยวข้องกับพลังแห่งการสรรเสริญ ก็คือในโยชูวาบทที่หก ซึ่งเกี่ยวข้องกับ กำแพงเยริโค กำแพงเยริโค เยริโคเป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งซึ่งเป็น เมืองที่อยู่ริมน้ำ ชนชาติอิสราเอลก็ต้อง ข้ามแม่น้ำไป แล้วพระเจ้าก็ให้เขาผ่านแม่น้ำจอร์แดนไปโดยที่มันแหวกออก หีบของพระเจ้าโดยผู้รับใช้ของพระเจ้าแบกบนบ่าแล้วเมื่อเท้าของปุโรหิตเหยียบบนน้ำปุ๊บน้ำก็ แหวกของพระคัมภีร์บอกว่าน้ำก็แหวกออกเทินขึ้นเป็นช่องไปแล้วก็เป็นดินแห้งเดินข้ามไปข้างนู้น นั่นคือจุดเริ่มต้นของการ รับประสบการณ์กับพระเจ้า แห่งชัยชนะโดยผ่านการสรรเสริญ เยริโคเป็นเมืองที่เข้มแข็งมากเป็นเมืองที่เต็มเป็นธุรกิจเป็นเมืองที่มีกำแพงใหญ่มาก เป็นกำแพงซึ่งหนาแล้วก็ไม่สามารถจะทำลายลงได้ ชนชาติยิสราเอลก็ก็ ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร สิ่งเดียวที่ทำได้คือพึ่งพาพระเจ้า เราก็เห็นว่าพระเจ้าทรงช่วยยิสราเอลในการที่จะชนะเมืองเยริโคได้ง่ายมาก เป็นชัยชนะที่ไม่ต้อง ออกแรงอะไรเลยยกเว้นอย่างเดียวคือ ออกแรงในการเชื่อฟัง เชื่อฟังอย่างเดียว เราเห็น บทเรียนแห่งการสรรเสริญตรงนี้ชัดเจนใน ใน เยริโคล่มก็คือ พระเจ้าทรงโปรดสัญญากับผู้นำว่าว่า เรา จะทำอย่างนี้นะพระเจ้าสั่งชัดเจนบอกให้ทำอย่างนี้ ก็คือว่า ให้เอาทหารถืออาวุธอยู่ข้างหน้าจัดกองทัพเอาทหารอาวุธถืออาวุธอยู่ข้างหน้าถัดมาเป็นปุโรหิตจำนวนเจ็ดคน และปุโรหิตเจ็ดคนนี้ให้ถือแตรให้ถือแตร ถัดมาเป็นหีบของพระเจ้า ที่แบกไปบนบ่าโดยคนปุโรหิต ถัดมาเป็นกองระวังหลัง เป็นกองระวังหลังก็คือพวกพวก อะไรอะองครักษ์พวก พิทักษ์ผู้พิทักษ์อยู่ข้างหลังก็ถือหอกถือดาบอยู่ข้างหลังเพื่อจะคุ้มคุ้มครองคุ้มครองปุโรหิตที่มันเดินอยู่ มันไม่มีอาวุธ มันเดินแบกหีบอย่างเดียว ใช่ไหมก็ต้องมีคนคุ้มครอง ถัดมาก็เป็นประชาชน แล้วพระเจ้าก็สั่งบอกว่าจัดกองทัพอย่างนี้นะ แล้วไปเดิน รอบ เยริโค เจ็ดวัน เดินเงียบๆไม่ต้องทำอะไร ให้ครบเจ็ดวัน และในวันที่เจ็ด ให้เดินเพิ่มเป็นเจ็ดรอบเนี่ยเจ็ดหมดเลยไหม วันที่เจ็ดให้เดินเพิ่มเป็นเจ็ดรอบและไอ้รอบที่เจ็ดเนี่ย ให้ปุโรหิตเป่าแตร ให้ปุโรหิตเป่าแตรในขณะที่ปุโรหิตเป่าแตรให้ชุมชนอิสราเอลนั้นโห่ร้อง ไอ้คำว่าโห่ร้องเนี่ย มันไม่ใช่ร้องแบบเมียวเมียว ไม่ใช่ร้องเราว่าฮู้ฮู้ไม่ใช่ แต่เสียงที่โห่ร้องของเขาคือเสียง ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาเป็นเสียงสรรเสริญพระเจ้าของเขานี่คือธรรมชาติเหมือนเหมือนคนไทยเวลาจะโห่ร้องอ่ะชโย ชโย แต่คนยิวนะจะโห่ร้องเนี่ยฮาเลลูยาฮาเลลูยา แล้วพระเจ้าสั่งเมื่อพวกเจ้าทำอย่างนี้นะ กำแพงมันก็จะล้มลงหมดเลยล้มลงหมดเลย ถ้าเป็นคุณคุณจะเชื่อไหมเนี่ยถามจริง <laughs> มันเหนือเหตุเหนือผลจริงๆ โยชูวาก็มาเล่าเรื่องนี้ให้กับชนชาติอิสราเอลฟัง ชนชาติอิสราเอลก็เชื่อฟัง และก็จัดกองทัพอย่างนี้วันรุ่งขึ้นก็ทำเงี้ยวันที่หนึ่งก็เดินไปหนึ่งรอบกองทหารถืออาวุธอยู่ข้างหน้า เหมือนก็จะไปออกรบใช่ไหมไปสงครามก็มีทหารอยู่ข้างหน้าถือกระดุดถือถือดาบถือหอกไปถัดลงมาก็เป็นปุโรหิตถือแตรเจ็ดคัน ถัดปุโรหิตลงมาก็เป็นหีบของพระเจ้าแบกบนบ่าถัดลงมาก็เป็นพวกพวกกองระวังหลัง ถัดลงมาเป็นประชาชนที่เดินยาวแล้วก็เดินหนึ่งรอบกลับบ้านเงียบ วันที่สองเดินหนึ่งรอบกลับบ้านเงียบ พวกชาวคานาอันคงจะประหลาดใจ มันทำอะไรกัน มันทำอะไรกัน แต่สิ่งที่ เกิดขึ้นคือเมื่อถึงวันที่เจ็ด และเดินครบเจ็ดรอบรอบที่เจ็ดนั่นเอง ทุก ปุโรหิตก็ยกแตรขึ้นมาแล้วก็เป่า เมื่อเป่าเสร็จ ชนชาติ อิสราเอลก็โห่ร้องโห่ร้องด้วยเสียงดัง ตลอดหนึ่งรอบ พอครบรอบเท่านั้นเองกำแพงก็ พังลงมาถามบอกว่า มันพังด้วยอะไร นี่คือพลังแห่งการสรรเสริญซึ่งมาถึง ประสบการณ์ชีวิตของคนของพระเจ้า พลังแห่ง การสรรเสริญที่นำชัยชนะมาสู่ชนชาติของพระองค์ หลายครั้งในชีวิตของเรานั้น ขอเพียงแต่เรามี การเชื่อฟัง ขอเพียงแต่เราดำเนินชีวิตตามที่ ผู้รับใช้ของพระเจ้าเป็นผู้ ให้คำแนะนำเราด้วยความเชื่อฟัง ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าก็อยู่ที่นั่นนี่คือพลังแห่งการสรรเสริญที่เราเห็น มันเป็นพลังที่เราเห็นว่าพลังของพระเจ้าก็เหนือกว่าพลังใดๆทั้งสิ้น สองสามวันนี้เราเห็นพายุเข้ามาใน